สวัสดีครับวันนี้โม Channel เขาอยู่ในเกม Go Fishing ก็ใช่นะผมก็มี Go Fish 2ตัวแล้วผมก็จะไปให้เพื่อนนายแข่งกันว่าใครจะเร็วกว่ากันเขาเร็วกว่า <gasps> โอเคว่าผ่าน ผมต้องไปให้เร็วกว่า ออกโตบลับ ออกโตบลับออกโตเอลกินนะฮะ Oh my god ไม่ได้เจอกันนานเอลเกรนมาฮะ เอลเกรนมาฮะเดี๋ยวให้ตังค์ไหม นี่คนผมรู้แล้ววิธีจะได้ปลาตัวดีนะคน ขั้นแรกผมจะโปรยเงินไปในน้ำ โอเคพอเดี๋ยวเงินผมหมดผมก็จะ แบบไม่ใช้แบบตกปลาแบบไม่ใช้เบ็ด เราก็จะได้โอ้ เอ้ยทุกคนมันผมยังไม่ได้อะไรเลยทุกคน มันจะแผนนี้จะไม่ใช่แผนที่ดีก็ได้ อี ให้ตังค์เพื่อน น่าจะได้นะ โอเคเหมือนเอลน่าจะอยากได้ตังค์มากที่สุดแหละ ดูทีนี้มันได้ไหมอุ้ยคนนี้เขาก็รวยดูนะเขาดูรวยมาก รวยเงินไปน้ำปลากำลังมารีบตก เพิ่มโชคด้วย เรื่องนั้นแล้วก็กด เขย่าโอ้ยได้ yellow fish เขาก็รวยแล้วรวยเพราะเขาสีหรือสีเหลืองเพราะผมโปรยเงินไปนะเขาก็สร้างเป็นทองเขาก็มาติดตัวเขา <gasps> เย้ แฮมมาครับ เอาไม่ก็เดี๋ยวทุกคนมันไม่สมส่วนเลยมันไปไงที่ hammerhead shark ใหญ่กว่าไม่ทะเล ฉันไปไม่ได้ เกมนี้ <laughs> ยาร์ดโอ้ นั่นคือยาร์ดเหรอ ดูไม่เหมือนยาร์ดในภาพที่ผมเห็นเลยนะ ไม่เหมือนเลยเอาเกรนมา เสียงอะไรไม่รู้ อู้20,000 กว่าแล้วแต่ต่อไป อย่างต่อไปผม ยัง ไม่เบ็ดอันต่อไปผมต้องการก็คือ 375,500 เด็ดล็อต ทรมาน ผมซื้อนี้ไม่เอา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 ใช้ตราให้มันก่อน <gasps> เอลเกรนมาหาเหรอ ผมไม่รู้นั่นคือเอลเกรนมาหาหรือเปล่า เอลเกรนอ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นเอลเกรนมาหา เกมสตาร์ฟิชก็จะตกกันเลยปี๊ด ตกที่นี่เป็นที่ตกยากมากที่สุดเนี่ย ได้ yellow fish บากินเหยื่อเร็วมาก โอเค hammerhead ผมเริ่มโชคดีแล้ว รู้สึกว่าบน what เพื่อนได้เอลกรันมาสองตัวเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะเขาได้เอลกรันมา ก็ซูมออกไกลๆอย่างนี้แล้วกัน เราได้ hammerhead ไม่จริงเลยนะ โอเคผมฟังเสียงได้ไม่ต้องห่วง ทุกคนเป็น professional โอเคผมไม่ได้ professional แล้ว ผม professional แล้ว โอเคผมได้แล้ว โอ้ my god เมื่อกี้ <laughs> โอเคเมื่อกี้ผมกดดังไปนิดหนึ่งผมก็จะใช้สติงนะ หนังก็มีเป็ดว้าวเกมที่สนุกดีนะ โอ้ my god เขาไม่ได้ได้เอลกรันมาแต่เขาได้ Tree Head เมกาโลดอน ไม่รู้ว่าผมหยุดค้างนะผมจำชื่อไม่ได้ ไม่รู้เป็น monster แต่ความจริงมันคือเมกาโลดอน โอ้ my god เอลกรันมา ไม่ใช่กรันมาหรอก ได้เอลกรันมาหาสองตัวนี่คือผมรู้สึกว่าคนนั้นน่าจะแบบมีเหยื่อที่ดีมากที่สุด มีของที่ดีเยอะโอ้ย hammerhead shark มันจะเกี่ยวน้ำหนักจะต่างกันไหมเนี่ย นี่ขายได้ 8,000 ต่างกัน ประมาณหนึ่งเลย มีเหยื่อ อีกแค่5อัน มีเหยื่อสตาร์อีกแค่5อัน ดาวมีเหยื่อดาวไม่รู้ว่าปลากินดาวได้ไง What มันก็เอาเหมือนกันนะ นั่นเอลกรันออนไม่ใช่ แล้วนั่นใช่ผมก็ไม่รู้ผมก็งงนะว่าทำไมเพื่อนได้แต่ตัวดีๆและที่เพื่อนแทบจะไม่มีเบ็ดอะไรเลย บูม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 โอ้ ได้ว้าวโอ้ my gosh เพื่อนได้แต่ของดีๆ มีระเบิดน้ำเยอะขนาดไหนวะน่ะผมอยากรู้ นั่นคือตัว โอ้นั่นตัวอะไร ผมไม่รู้จักอะนะ ก็โชค ตกปลาแล้วได้เวล เป็นสิ่งที่แปลกมาก อึบอึบอึบ โอ้ จึบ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  โอ้ my gosh น่าจะเอาซื้อเรือยาทำไมแต่ที่มันเป็นสิ่งที่ง่ายๆสำหรับการเดินทาง แค่ซื้อเรือเล็กก็ได้แล้ว ถ้านี้อัปเดตแบบเกาะไกลๆก็น่าก็ถือว่าจะซื้อน่าจะได้แหละ Angler Fish ตกต่อ มีไทเดนแล้วเพื่อนหยุดทำแบบน้ำคลื่นกระบุงอะไรก็ไม่รู้นั่นใช่ไหม Oh my gosh Oh my gosh เพื่อนโชคดีขนาดไหนนะตบมือให้เลย ต้องตบมือให้เขาหน่อยเขาโชคดีเกินไป ว้าว Hammerhead 64กดค้าง เพื่อนสักวันหนึ่งฉันจะตกนามาขายให้ร้านไหน เราต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วล่ะ คงต้องอัปเกรดตัวเองบ้าง โอเคมีเหยื่อที่ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวต้องใช้เหยื่อโก ชาร์จปล่อย ผมใช้ปลาทองแล้วปลาทองเป็นเหยื่อน่าจะมีตัวกินนะ Angler Fish เลยเหรอตั้งแต่ตัวแรก ถือว่าแย่มากก็ถือว่ายังดีแหละ ขอเมื่อเฮชาเป็นตัวแรกได้ไหม ขอไม่เอาตัวระดับ Angler Fish แบบต่ำกว่า Angler Fish ใช่ไหมขอได้เอลกรันมาหาได้ไหม โอ้ my gosh ปลาบินได้ อยากได้เอลกรันมาหา เอลกรันมาหาน่าจะชอบสีทองนะเอลกรันมาหาไม่มา ไม่เข้าใจ ผมก็งงชื่อบางทีนะผมก็เห็นแบบคนอังกฤษผมก็ไปดูนะ ผมก็เห็นคนอังกฤษเรียกมันว่าเอลแกนมา เห็นชื่อมันนั้นมันเขียนว่าเอลแกนมาจา แต่คนอังกฤษเรียกมันว่าเอลแกนมาฮะเอลแกนมาฮะ ก็งงเหมือนกันผมก็เลยลองไป search Google ผมก็ลองไปฟังดูมันก็เขียนว่าเอลแกนมาฮะ น่าจะภาษาสำเนียงอังกฤษมั้งเอลแกนมาฮะ แปลกมาก ปลาทอง เจ็บเอ๊ะโอ้ my god มีคนตุยตรงนั้นทุกคน จิบ จิบจิบจิบ โอ้ วันทรีมีโกแม็กมา โอ้ my <laughs> gosh เพื่อน ทำได้ไงน่ะ ตกปลายน้ำได้นะที่เกมนี้ไม่ให้แต่เพื่อนฉลาดเกินไปเพื่อนก็เลยรอให้เรือ ตัวอะไร เอลกรันมาฮะ โอ้ my god I found เอลกรันมา คนเดเอลกรันมาฮะ ไปได้ไงเนี่ย โอ้ my god นั่นตัวอะไรผมต้องรู้ อยากรู้จะจัดเลยนั่นคือตัวอะไร ออกโตบลับ โอเค ยังไม่เคยเห็นเพื่อนได้ ตัวนี้เลยด้วยเพื่อนเคยได้แล้ว ต้องได้ซูเปอร์ทุกรอบเพราะว่าซูเปอร์คือสีทอง แล้วผมได้ว้าว ไม่ดีหรือไม่ดี ผมใช้เหยื่อสีทองผมเหลือแค่2อันแล้วนะ มาผมจะไม่มีเหยื่อสีทอง ถ้าผมไม่มีเหยื่อสีทองทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอ้ my god เพื่อนได้อะไรอีกแล้ว นั่นตัวอะไร ต้องเปลี่ยนเวทผมแล้ว ถึงเวลาใช้แม็กมา เกมตกปลาเยอะกี่ตัวเนี่ยเยอะมาก โอเคมาดูกันผมจะขายปลาทั้งหมดนี่ ได้เท่าไหร่ โอ้ เพื่อนใช้กาแล็กซี่เหรอ ฮะ ทุกรอบ ตกด้วย น่าเป็นน้ำขึ้นใหญ่ๆทุกรอบเลยโอ้ผมใช้มากๆสวยนะ มันคือปลาแมกมาแหละ นั่นก็ได้ปลาแบบไม่ค่อยดีผมบางทีแหละโอ้ my god เซิร์ฟนี้มีแต่คนมีแอปเกิลมาหา คือเกมนี้สนุกตรง เห็นแอนิเมชันนี่แหละ กดปั๊บปั๊บปั๊บลิง เสียง ปัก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 ขึ้นมา โอเคใช้มาแบบมาจะ ขอโอ้แบบว่าจะพูดเลยขอเมนทะเลแม่งทะเล แล้วผมก็ได้จริงด้วย ขอนี่สูงกับแม่งทะเลได้ไหมเมื่อกี้ผมมือผมโดนตะก็อีเจ็บ จากด้านที่สูงกว่าแม่งทะเล อยากได้แบบเหมือนเพื่อนบ้างอะ ตุยเฮดอะไรอย่างนั้นอะตุยเฮด เมกาโลดอน โอ้ my gosh เป็นแนเมกาโลดอน3หัวอีกตัวหนึ่ง เพื่อนน่าจะไปแบบ ถ้าขายจริงนะได้สัตว์ตำนานนี้น่าจะรวยจัดเลย เลือกมหาศาล โอ้ โอ้ เมื่อกี้เสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตุ๊บตุ๊บตับเสียงแบบเหมือนหัวใจเต้นอะ โอ้ ได้มาแล้วหนักมาก ถ้าจริงในชีวิตจริงนะผม บอกง่ายๆเลยว่าเนี่ย <laughs> บอกนะไม่เป็นไรหรอกผมบอกง่ายๆนะนี่ขอบอกนิดนึงนะว่า ผมอ่อนแอมากผมสามารถยกสูงสุดอาจจะได้แค่ 3.5 กิโล ใช่ผมยก2 กิโลผมก็หนักแทบจะตายแล้ว <laughs> เยอะเดี๋ยวอ่อนแอมากจะลองขายเขาดู 200,000 ได้อยู่ได้ โอ้ โอ้ดีมาก โอ้ เคยได้ครั้งแรก ตัวอันดับน่าจะอันดับ3หรือ2มั้ง น่าจะใช่น่าจะอันดับ3เกาะนี้ทีนี้ผมก็สบายใจมากแล้ว โชคดีมากเลยผมมีความสุขแล้วโอ้เมื่อกี้ตกพร้อมกันเลยเหรอ เมื่อกี้ตกได้พร้อมกันเลย ตกได้เหมือนกันแต่ตอนนั้นได้เหมือนกันแล้วก็ตกพร้อมกันโอ้ my gosh โอเค สปีด ฮะ ผมมีเป้านี่เหรอผมจำได้ผมได้ Hammerhead ไม่ใช่เหรอไม่เป็นไรผมน่าจะมองผิดมั้งผมเดา ขอเบ็ดอันถัด ไป เอ๊ะ อ๋อเดี๋ยว ผมรู้สึกนะถ้าผมซื้อเบ็ดอันถัดไปจะไม่คุ้มเลยแต่ถ้าผมมาซื้อนี้ล่ะ โอเคมาดูกัน โอเค900,000ต้องทำให้ถึง900,000ให้ได้ โดยการสปิน เฮ้ เฮ้ ไม่ละ น่าจะเก็บเองมา โอเคผมก็ เหลือแค่3อันแล้ว3อันนี้ไม่ได้อะไรดีไม่เป็นไรผมก็รู้ใช่ไหมว่าผมจะใช้เบ็ดอันสุดท้ายคืออะไร อ๋อ โอ้ my god ผมได้อันดับ2ใช่ไหมเนี่ยเหมือนจำได้มั้งผมก็ไม่รู้ รอบนี้รอบ2รอบสุดท้ายรอบนี้แล้วก็อีกรอบนึงก็คือจบ โอเค อันนี้ที่ดีมากเป็นเบ็ดที่ดีสุด โอ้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  Octoblob Octobot Octoblob อ๋อมัน Octoblob เหมือนเป็นอันดับ3แฮะ คนนั้นดีมาก Octoblob อันนี้จำดับ2อันนี้อันดับ1 2 3 4 บล็อกปกตินี่ Octoblob บล็อกเขาหมายถึง ผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นนี่ในบางทีแฮะ มันเดอร์บลูปเลย my gosh น่ากลัวมาก ไอตัวเล็กมากเนี่ยตัวเล็กแค่นี้ ขายกัน ไม่สนหรอก เดี๋ยวเท่าไหร่แสนกว่าเหรอ โอ้ มาฮะ เสียตังค์ free 40,000เรียบร้อย ก็นึกว่ามันจะการันตีได้ตัวที่ดีๆ แล้วผม ไม่ได้ เมื่อกี้เกิดอะไรบั๊กอะไรขึ้น โอเคผมก็ไม่ได้ดูนะว่าตอนที่ผมได้เป็นแบบน้ำมันนั้นมันเป็นเอฟเฟกต์ตกใจยังไง ไม่ได้ hammerhead โอเคเอาให้มันจบๆไปเลย แล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็น โอเคแค่นิดเดียวนะท่านผู้ชมผมก็จะยอมทำไปเพื่อท่านผู้ชม 20,000โอเคใกล้มากประมาณอีกกดสักรอบโอเคไม่เอา แพงเกิน ไม่ได้ใช้เบ็ดอะไรเลยก็เลยดูเหมือนไม่ได้ตัวอะไรดีเลย ใช้หนอนดีกว่าหนอนก็ยังดี โอเค โอเค ไม่ตัวอะไรดีนะโอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ลุ้นมากเลยแหละ ก็ อาจจะขอบคุณสำหรับการติดตามชมโมเชน่ามากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ